เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวันนี้ไม่มีปลาดุก จ๋า จ๋า ว่าไง ไม่มีปลาดุกลูกวันนี้ไม่มีปลาดุก ปลาดุกไม่มี เอา <laughs> อ๋อ เดี๋ยวมีปลาสลิดให้กินปลาสลิด ไม่ยอมกินอาหารเม็ด แมวจรจัดมาขอข้าวกิน มาทุกวันทุกคืน เดี๋ยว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  เอา เดี๋ยวไม่ยอมไม่ยอมกินอาหารเม็ดด้วยกินแต่ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้กินปลาสลิดทอด ว่าไงลูก โอ้ย อ้อนเด็ก อ้อนด้วย เป็นแมวจรจัดแต่ไม่กล้าจับ จ๋ารู้แล้วรู้แล้วลูกรู้แล้ว ทำไมหนูไม่กินอาหารเม็ด พี่หวานเขายังกินเลย ไงลูก พี่หวานเขายังกินอาหารเม็ดเลย โกปิเขาก็กินอาหารเม็ด โอ้ยนอนจริงไปจริงมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มีปลาสลิดอยู่เดี๋ยวให้กินปลาสลิด มาถึงก็นอนแหมะเลย เอารู้แล้ว หนึ่ง ไม่ยอมไป ไม่ยอมไป รอกินข้าว รู้แล้ว เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน ครับผม หนุ่มหล่อ เหมือนได้ ซีอิ๊วเลย เหมือนซีอิ๊วเลยเนี่ย หืม เออ เขามักใส่กระเทียมพริกไทย
ของยายแอลเบิดแล้ว
ปลาทูกับบ่มี
ข้าแต่ฝนมันตก
กินปลาแห้งวันนี้กินปลาแห้ง กินปลาสลิดแดดเดียว มาแล้ว เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน รู้แล้ว รู้แล้วจ้า
ยายเอาแห้งอ่ะมา
กินข้าวกับปลาแห้งปลาสลิด ไม่มี มันไม่มีปลาดุก มันไม่มีปลาดุก เอ้า รู้อีกว่าไม่ใช่ปลาดุก โอ้ย หมาหน่อยเอ้ย รู้ด้วย อาหารเม็ดอย่างดีอะ เนี่ย ปลาสลิด เออ รู้ด้วยว่าไม่ใช่ปลาดุก น่าสงสารเนาะชีวิต ไปแล้วนะ กินแล้วหนูก็ไปนะ คนเขาไม่ชอบหนูก็มีนะลูก นะ คนเขาไม่ชอบไม่รักแมวก็มี กินแล้วก็ไป อิ่มแล้วเหรอ อิ่มไปกินน้ำไป กินน้ำแล้วหนูก็ไปนะ เหลือนิดนึง อ้าวหมดแล้วลูก แค่นั้นแหละ ไปอิ่มแล้วก็ไป ไปซะ เนี่ย จ๋า เสร็จแล้วอิ่มแล้วไป ถ้าหิวก็กินอาหารเม็ด มีอาหารเม็ดเต็มจานจานเลยนั่นน่ะ อ่า ไปละ ไปละ น่าสงสาร น่ารัก ทั้งน่ารัก ทั้งน่าสงสาร เมื่อก่อนตัวนิดเดียว ให้ข้าวให้น้ำเขาตัวเขา อ้วนขึ้นแล้ว ขี้อ้อนค่ะ คงเป็นลูกแมวเขาเอามาทิ้งอ่ะ มีเยอะ มีคนเอาไปทิ้งหน้าบ้าน ส่วนมากมันจะหมากัดตาย บางทีหมากัดตายหน้าบ้านสามสี่ตัวบางวันนะ คนชอบเอามาทิ้ง คนเรานี่ก็ใจดำ ไปแล้วลูกเข้าบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน ครับ หิวก็กินอาหารเม็ดไปก่อนนะ ไปละ เข้าบ้านแล้ว บ๊ายบาย กิน กินเรือนิดเดียว ชอบกินปลาดุกย่าง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย นี่บายครับ มีที่นอนเยอะแยะเลยข้างนอกเนี่ย นอนบนเตียงนี่ก็ได้ เก้าอี้ก็มีให้นอนนะ ไปแล้วนะลูกนะ ไปครับ ไปเที่ยวต่อเลยหนู